เอิ่ม วันนี้เล่นคอมสักหน่อยดีกว่าหนึ่งหนึ่งสองสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเลื่อนมันเลื่อนเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยไม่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 เร็ว ตัวดำไปหมดเลยเนี่ยอุ้ยช่างมันเถอะ ไปเดินเล่นหน่อยดีกว่าจะได้ผ่อนคลาย รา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  รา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  ราราราเอาสวัสดีครับ เอ้าเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย สวัสดีครับหยุดหยุดเดินก่อนครับ ไม่ฉันจะไม่หยุดฉันจะไปที่นู่น คุณหยุดเดินก่อนโอ้ยโอ้ยเฮ้ยหยุดก็ได้ นี่อะไรเหรอครับอ๋อทำไมต้องอยู่ไกลขนาดนี้ด้วยเนี่ยอ๋อขอโทษที นี่อะไรเหรอครับ อ๋อฉันจะบอกว่าฉันเป็นผู้ขายคอมในตลาดมืดนะฮะฉันเป็นผู้ขายคอมในตลาดมืดเหรอ คอมธรรมดาราคาแหละก็ประมาณ อืมแปดสิบล้านนะครับแปดสิบล้านแปดสิบล้านแต่มันเป็นคอมที่ดีมากเลยนะครับ มันดียังไง มันสามารถแฮกข้อมูลทุกคนได้ในโลกใบนี้ โอ้โคตรดีเลยไม่อยากได้บ้างอ่ะ เอ่อคุณก็ต้องไปหาเงินแปดสิบล้านให้ได้ก่อนนะครับฮะทำไมฉันต้องไปหาเงินแปดสิบล้านล่ะก็มันละมันราคาคอมไงแล้ว โอ้โหยเฮ้ยต่อยฉันทำไมเนี่ยฉันเจ็บเลยเอ้ยช่างมันเถอะ รีบไปหาเงินให้ได้แล้วนายจะได้คอมที่สามารถแฮกทั้งโลกใบนี้ได้โอเคฉันอยากได้มากเลยไปดีกว่า โอเคเอือ เอือ โอ้ยไปดีกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปหางานที่ไหนกันนะ เฮ้ยนั่นมันใครวะนั่นน่ะเอาสวัสดีครับคุณอยากได้งานใช่ไหมครับใช่ฉันอยากได้งานมากเลย อ๋องานที่ผมจะให้เงินก็คือ งานขายชุดโกโกวาครับ บ้าหรือเปล่าขายชุดโกโกวาก็ตอนนี้มันดังไงครับอยากขายไหมล่ะครับ ตัวละสามพันบาท โอ้โหโคตรแพงงั้น รับเลยได้ไหมครับได้เลยครับ คุณอยากเป็นสายไหนล่ะครับ ขอสายขายก็พอโอเคครับคุณจะได้รับเงินประมาณสองพันต่อวิเอ้ยสองพันต่อการขายหนึ่งหนึ่งเสื้อนะครับโอเค โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปตั้งโต๊ะก่อนนะครับ ด้วยจะได้งานแล้วเว้ย นี่หรอครับใช่แล้วล่ะนี่คือชุดโกโกวาตัวละสามพัน โอ้ my god โคตรน่า ลองแล้วทำไมมันสวยงั้นเนี่ย ก็ใช่นะครับคนก็เลยอยากจะมาซื้อกันไงล่ะครับโอ้ แล้วผมทำงานได้เลยไหมครับ ได้เลยครับผมไปแล้วนะครับ โอเคอ้าว เอาช่างมันเถอะไปละ มาชุดโกโกวาที่เท่สวยๆครับซื้อได้เลยนะครับตัวละแค่สามพันซื้อได้เลยนะครับนี่แม่ชุดโกโกวาโกซีซีซีนี่นะโกโกวาโกซีไอ้นี่ลูกลูกจะไปทำอะไรนะลูก นี่ไงชุดโกโกวาใส่ฟรีนะครับต้องจ่ายตังค์ด้วยนี่ไง ผมอยาก ได้มากๆเลยชุดโกโกวาโกสีสีสีเนล่าโกโกวา เฮ้ยเออตัวละเท่าไหร่ครับสามพันครับ โอ้ก็ถูกเหมือนกันนี่นะอ่ะโอเคครับขอบคุณมากเลยครับโอเคครับ ไปละไปไปกันเย้โกโกวาโกสีสีสีเนล่า ว้าวเอาเอาเอาเว้ยเดี๋ยว ซวยแล้วฉันทำโต๊ะพัง ทำไงดี ฉันก็ใส่ชุดโกโกวาโกสีเซียนสีเนล่า ฮะฉันจะทำแบบนี้ซะแล้วเอ๊ะ ชึบ ชึบ เฮ้ยดูนั่นสิดูนี่ดูนั่นสิฉันใส่ชุดโกโกวามันผมเลยอ่ะโอ้ยดูมันเลย นี่โกโกวาโกสีเซียนสีเนล่า โกโกวาโกสีเซียนสีเนล่าอืมสนุกมากเลยนะเนี่ยเอาเงินไปจริง ขอบคุณครับโกโกวาโกสีเซียนสีเนล่าโกโกวาสีเซียนสีเนล่าเฮ้ยนี่นายทำอะไรเนี่ย เออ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  ผมแค่เออเออทำทำให้ทุกคน อยากมาดูผมครับ อ๋อ ได้เงินเท่าไหร่แล้วสามพันห้าหมื่นครับ สามพันห้าหมื่นเดี๋ยวมันมีด้วยเหรอ เออเออไม่มีหรอกครับ เออ งั้นจะให้เงินนายแปดสิบล้านเอาไปเลย ขอบคุณครับ อะไรของมันวะ โอ้แต่งชุดเดี๋ยวนี้เลยลูกฉันจะดู อืม เอ้ยโอ้เอ้ย กระทืบมันเลย มีตังค์แล้วมีตังค์แล้วโอ้ยโอ้ยมีตังค์แล้วมีตังค์แล้วมีตังค์แล้วสวัสดีครับสวัสดีเอ้าสวัสดีนายต้องการอะไร ฉันต้องการคอมแปดสิบล้านครับอ๋อโอเคแต่ว่าตอนนี้มันถูกขายไปแล้วอะ ไม่ มันขายจะเข้าแล้วครับก็นั่นนะครับ ฮะ เออเดี๋ยวคอมแล้วยู แกแกขโมยคอมฉันจริงไหมฉันแค่จะซื้อคอมที่ราคาแพงๆแต่แก ก็ขโมยคอมของฉันไป แกอยากได้คอมแกใช่ไหมใช่ ฉันขายต่อแปดสิบล้าน ไม่ขาย ไม่ทำไมล่ะ ก็ฉันไม่ขายมีปัญหาป่ะ อ่ะเฮ้อ แกไม่มีสิทธิ์นะ งั้นต่อสู้กันเลย แกก็โอ้โห เออเออไปดีกว่า เฮ้ย มาหน่อยมา ยา กระจอกว่ะ เออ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  เออเออ กระจอกมากเลย ไปดีกว่า เออเพื่อน กดไลค์กดกระดิ่งกดชับด้วย กดจิ้มหน่อย เรามาแล้วเอาขอบคุณคุณดูที่กดติดตามเราด้วยนะครับเอาสวัสดีฉันมากดไลค์ที่นายนะแล้วฉันจะไปใจให้นายโดยการให้นายเนี่ยมีพลัง แล้วก็มีอันนี้ด้วย เอาไปใช้ซะ โอ้ หายดีมากเลย นี่จะมาจัดการเจ้านั่นแล้ว จ้า จ้า เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเอ้ย เอ้า ฉันจะช่วยคนดูแกนั่นแหละที่ต้องตาย นี่เนี่ยโอ้ยเออเออ เออ เอาคอมมาเดี๋ยวนี้ เอาคอมมาเออเออก็ได้ก็ได้เอาคอมไปเลยเอาคอมไปเลยเอาเอาไปเอาไปเอาเงินไปเป็นสิบล้านแล้วก็เอาคอมไปเลยฉันจะไม่อยู่แล้ว เย้ ได้คอมแล้ว ไปเล่นที่บ้านดีกว่า ครับคอมรุ่นนี้จะเป็นคอมที่ทำอะไรก็ได้นะครับผมโอเคครับผมจะลองเล่นดูนะครับ โอเคครับงั้นผมไปก่อนนะครับ โอเคครับ ทดลองฟรีหนึ่งเดือนนะครับไปละ มันบอกทดลองฟรีหนึ่งเดือนแต่มันเอาเงินไปแล้วแปดสิบล้านเออช่างมันเถอะลองเล่นดูบ้าง อืม ทำไมอันนี้มันกดไม่ขึ้นนะ ทำไมมัน ฉันไม่กดปุ่มอะไรเนี่ยปุ่มระเบิด เอ้าไม่โอ้โห นี่ทำไมของฉันเนี่ย เดี๋ยว ฉันฉันต้องเล่นของอ่า อ่าร้อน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 อ่าจะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยร้อนร้อน ไม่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 หมดเลยเอ้ยไม่นะ เอ้า รอดดิ ตายห่าหมดเลย